กฐินก็ดีพระป่าก็ดี มันก็คือการได้ทำบุญเหมือนกัน ต่างโดยลักษณะก็คือพระป่าเราทำได้ทั้งปี แต่กฐินทำได้หลังจากที่ออกพรรษา ได้วันละครั้งเท่านั้นเอง ไหนๆแล้วก็ออกพรรษาแล้วพอถึงออกฤดูออกพรรษาแล้วก็เป็นฤดูของการทอดกฐิน โดยเฉพาะเฉพาะของวัดสาปูนเนี่ย วันที่ทอดกฐินพระราชทานเนี่ยได้กำหนดไปแล้วก็คือ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อยากขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ใน ละแวกอยุธยาหรือใกล้เคียงก็แล้วแต่ ถ้ามีโอกาส สักครั้งหนึ่งได้มาอยุธยาอยากให้มาร่วมกันนะทำบุญ สร้างบุญกุศลด้วยกัน ทำบุญกฐินพระราชทาน เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต เพราะหนึ่งปีนั้นมีครั้งเดียวนะขอเชิญร่วมได้ในวันดังกล่าว การทำบุญอย่าไปกังวลว่าเฮ้ยเราต้องทำเยอะนะเดี๋ยวน้อยหน้าคนนู้นคนนี้ไม่ใช่ เราทำบุญด้วยใจศรัทธา แค่เราเห็นเขาคนหนึ่งเขาทำบุญเขาทำนู่นทำนี่จิตเราเป็นกุศลกับเขาเราก็ได้นะแต่มันมีความต่างกันนิดเดียว คนที่ได้ร่วมทำจากกันได้ทำโดยตรงกับจิตที่ทำมันจะมีความต่างด้วยกิริยาแค่นั้นแหละ นะ และสำคัญสิ่งที่อยากแนะนำญาติโยมก็คือ การมาวัดสปูนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเรามาด้วยศรัทธา เรามีจิตที่บริสุทธิ์ที่ตั้งใจดีแล้วกลับไปรับรองได้โยมมีความสุขมีความสำเร็จแล้วก็สมปรารถนาในสิ่งที่เราตั้งใจเสมอ